หนึ่งนาทีกับกปถ.
หลายครั้งที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ เกิดจากผู้ขับขี่เรียนรู้วิธีการขับขี่จากสมาชิกในครอบครัว หรือฝึกขับขี่ด้วยตนเอง ดังนั้นผู้ขับขี่จะต้องเรียนรู้วิธีการขับขี่ที่ถูกต้อง และฝึกฝนทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย รวมทั้งต้องมีสติไม่ประมาททุกครั้งที่ต้องขับขี่ นอกจากนี้ก่อนออกเดินทางต้องตรวจสภาพความพร้อมของรถ ตรวจสอบระบบเบรก ระบบไฟส่องสว่าง สภาพยาง ระบบไฟ และอุปกรณ์อื่นๆให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ หากมีชิ้นส่วนใดที่ไม่น่าไว้วางใจ ให้รีบเปลี่ยนทันที ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องปฏิบัติตามกฎจราจร เช่น ไม่ขับขี่รถเร็ว ไม่ขับรถย้อนศร ไม่ขับรถบนทางเท้า ไม่แทรกรถไปในช่องทางแคบๆ หรือช่องว่างระหว่างรถยนต์ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย และที่สำคัญต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะขับขี่รถ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หากผู้ขับขี่สภาพร่างกายไม่พร้อม ต้องไม่ขับขี่เด็ดขาด
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม